ที่หนึ่งที่สำคัญก็คือวัดบางหญ้าแพรกมาแล้วเห็นผู้คนประชาชนผู้ศรัทธาในหลวงพ่อในวันดีๆแบบนี้มากันเนืองแน่นที่วัดบางหญ้าแพรกแห่งนี้ก็ด้วย ความเมตตาความศักดิ์สิทธิ์ ของหลวงพ่อมาลัย ซึ่ง เมื่อกี้มาก็มีการ เจิม นะครับ มีการเจิมรถไปทั้งหมดร่วม10คันด้วยกันมีรถใหญ่ๆรถ6ล้อด้วย ด้านหลังผมก็ เป็นพิธีเสริมดวงหรือว่าเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ก็คือการลอดช้าง อัยยาลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งลอดแล้วก็เสริมสิริมงคลจริงๆดูว่าทุกคนหรือว่าหลายๆครั้งที่เรามาก็จะมีคนมากขึ้นที่จะมาทำพิธีนี้ และก่อนที่จะมาลอดช้างอัยยาลานะครับก็มีการไปกราบ ขอพรหลวงพ่อมาลัยหรือพระครูอุทัยธรรมสาครเจ้าคณะตำบลท่าฉลอมนะครับ ท่านก็มีความเมตตาแล้วก็ ที่ผมเห็นแต่ละคนก็จะได้รับมอบ นะครับคือว่าเต็มที่เลยนะครับใครทำบุญก็จะได้ตะกรุดตีใหญ่หรือล็อกเก็ตนะครับนี้มีแจกพัดด้วยนะ อะไรที่ร้อนๆมาก็จะได้เย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ คนอยู่กรุงเทพก็หนีจากกรุงเทพมาพึ่งธรรมชาติจากจังหวัดสมุทรสาครวันนี้นับเป็นวันดีๆก็ขอเชิญชวน นะครับอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดของท่าน ได้มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ความสบายใจ และไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นัก นะครับ
มีวัดพันผูกลูกหลานพันใจในสังคม ต้องได้รับการอบรมอย่าให้ง่ายงมจมสิ่งล่อใจ คำพระสอนสั่งลูกหลานรับฟังจงตั้งใจ วัดบางหญ้าแพรกห่วงใย หลวงพ่อมาลัยให้ความเมตตา จูงมือลูกหลานเข้ามารับการอบรมสั่งสอนบวชเณรภาคฤดูร้อนอยู่ในขั้นตอนพระศาสนา ธรรมะนำจิตศาสนานำคิดบุญนำพาบวชเป็นหมู่เหล่า เข้ามาสั่งสอนจัญญาวิชาทางธรรม ชาวมอญมากมีเข้าพิธีบวชชีพราหมณ์ฝึกจิตใจให้งดงามศึกษาทำตามบทความแห่งกรรม คนท่าฉลอมมีจิตใจพร้อมคุณธรรมสมุทรสาครลือล้ำมีวัฒนธรรมนำใจชาวมอญวัดบางหญ้าแพรกสืบทอดตำนานยาวไกล เป็นที่พึ่งพาทางใจ ญาติโยมทั่วไปชาวไทยจีนมอญทำบุญสุนทานสืบลูกสืบหลานมาการก่อนพระครูอุทัยธรรมสาครยินดีอวยพรให้มี สุขเอ่ย วัดบางหญ้าแพรกสืบทอดตำนานยาวไกลเป็นที่พึ่งพาทางใจ ญาติโยมทั่วไปชาวไทยจีนมอญทำบุญสุนทานสืบลูกสืบหลานมาการก่อนพระครูอุทัยธรรมสาครยินดีอวยพรให้มี สุขเอ่ย
กราบขอพร หลวงปู่ใหญ่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอายุมากกว่า300 ปี แล้วก็มาลอดช้างอัยราเสริมสิริมงคล มากราบขอพรหลวงพ่อมาลัย หรือพระครูอุทัยธรรมสาครพระเกจิอาจารย์ ดังผู้มีเมตตานะครับรับตะกรุดตีใหญ่หรือล็อกเก็ตเสริมสิริมงคลของท่าน นะครับเป็นการเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ขอเชิญนะครับ